ความพิเศษของดาบสีทองเล่มนี้คือสามารถย้อนเวลาได้ทุกอย่างย้อนได้แม้กระทั่งเลือดที่เราเสียไปตอนสู้กับศัตรูครับ ย้อนเวลาของดาบสีทองว่าสุดแล้วเจอดาบสีฟ้าหน่อยครับดาบสีฟ้านี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสู้กับศัตรูจนตายไปนะครับเราจะไม่ตายทันทีครับเราจะย้อนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงกันบ้างครับมันหลุดโลกไปเลยใช่ไหมครับแต่ไม่ว่าจะเป็นดาบสีทองหรือดาบสีฟ้าเล่มไหนก็ตามครับถ้าเกิดประยุกต์ใช้ให้ดีสามารถพลิกไฟได้แบบที่เห็นในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับ และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบชุดที่ผมใส่อยู่นะครับก็สามารถไปเติม UC ที่บริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming ได้เลยนะครับเพจนี้รับเติม UC ถูกกว่าการเติมเองแน่นอนและในช่องของผมก็มีรีวิวชุดนี้แบบเต็มๆให้ดูด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ